หยุดหยุดหยุดก่อน
อ่าหยุดแล้วครับ
ตรงเนี้ยเราต้องวิ่งให้สุดเลย แล้วก็ไปหยิบบาซูก้าเพื่อยิงคุณครู
อ่าฮะ อ๋อโอเคอุ้ยมีแผนการมีแผนการไปเลยฮะ ไปเลยไปเลยหยิบมือกับก้าสู้กับคุณครูอ้าว กด เอาเลยไหมฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณครูคุณครูเฮ้ยคุณครูคุณครูอย่าตามคนเดียวดิคุณครู คุณครูมาตามเออเออตายเลยคุณครูทำไมมาจับอยู่คนเดียวล่ะ
เนี่ยเห็นไหมที่มีโยนไหม
ฮะฮะมาทำอะไรฮะ
เห็นไหมเนี่ยเอาบาซูก้าหน้านะ
เย้
แปะเนี่ยเห็นเหล็กไหม เห็นเหล็กไหมเห็นเหล็กไหมเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้โดนแล้วฮะมันโดนเฮ้ยด้วย
เห็นเหล็กไหม
อุ้ยอือโดนแล้วอ่ะมันยิงแล้วกระสุนมันเฉียงๆอะฮะฮะ
ไม่ได้มานี่เข้าใจมานี่ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอันนี้ก่อนอยู่นี่ก่อนเห็นเหล็กไหมที่มีวางเนี่ยเห็นเหล็กไหม
เดี๋ยวนะไม่เห็นฮะไม่เห็น
เนี่ยไม่
อ๋อแสดงว่ามันเป็นของใครของมันใช่ไหมฮะมิติใครมิติมันใช่ไหมฮะ
อืม ถ้า ถ้าพ่อชาญแบบไม่ไหวนะก็บอกให้นะ ไม่ไหวแบบ
เฮ้ย
ไปไปก็เลยเลย
ฮะสู้อยู่ฮะสู้อยู่ฮะ
เร็ว
อุ้ยมันโดนมั้งไหมเนี่ยฮะ อุ้ยโดนมาเย้ อุตส่าห์ลดไปนิดนึงแล้วฮะ
เดี๋ยวคุณมีต่อทางอันนี้ก่อน
ต่อทางคืออะไรฮะนำไปก่อนเหรอฮะโอ้ย
ใช่ต่อทางนี้รอก่อน
ทำไมเก่งกันจังเลยฮะกว่าจะโอ้โหมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเนี่ยฮะ
มันรู้เทคนิคไง
เทคนิคอะอ๋อเทคนิคฮะ เฮ้ยเอาจู่ๆก็หยุดวิ่งกันงั้นนะฮะอ๋อ
เอออะไรอ่ะ อ้าวต่อทางแล้ว
ต่อทางแล้วฮะอุ้ยอยากไปด่านต่อแล้วอะอ้าวเพราะฉันเดินไม่ได้แล้วฮะบั๊กฮะ
อ่ะ
เรียบร้อยฮะก็ว่าจู่ๆจู่ๆทำไมถึงหยุดวิ่งฮะ
อ่าให้งั้นก็บายบาย
อ่ะเอาไปใหม่แล้วเอาวิ่งได้แล้วฮะวิ่งได้แล้วฮะ
โอเค
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
จะมีคุณผู้หญิงคนนี้ว่าผู้ชาย ทำไมวิ่งไม่ได้นะ
ฮะเอาอะไรฮะงงปุ่มอ๋อมันเป็น touch screen โดนแน่เลยฮะ เนี่ยมันยิงอะไรก็ไม่รู้ฮะอุ้ยงงแล้วฮะมัน touch screen ไปโดนอ่ะเอ้างงเลยฮะสงสัยจะ bug โอ้ตกใจ
อ๋อได้แล้วได้แล้ว
ได้เวลานอนแล้วเหรอฮะ
ฮะ
บอกลายังฮะบอกลาโอ้โหสูงสักไกลแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งนะนะ
เอายังฮะ
มันมีมันมีที่โกงต่อทางนะมีต่อทางตรงนี้ได้ด้วย
ต่อทางเหรออุ้ยอยากไปเล่นด่านต่อทางฮะ
เนี่ย ที่โกงมันลอยได้ด้วย เฮ้ย
เฮ้ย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 ว้า เหือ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 
ตาจ้า อาจารย์เมื่อไหร่จะบอกลาคุณคะนะ
ฮะใกล้แล้วฮะใกล้จะชนะมาแล้วฮะ ความสำเร็จอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นนะ
เร็ว มันมีที่โกงต่อทาง เออตาย
เฮ้ยเฮ้ยมันเฮ้ยเฮ้ยอะมันดังเฮ้ยอะ เย้ ชนะแล้วนี่ความสำเร็จอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นนะโอ้ยแหลกแหลกแหลก
นี่มานี่
เย้เย้
มาเร็ว มาเร็ว
ดีใจอ่ะอุ้ยจมจมดินนะจมดินอยู่บุ๋ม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 เย้ประตูเปิดแล้ว
ใจแรงนะ มาเร็วมาเร็วห่วย
เย้เย้เย้เฮ้ยสุดยอดเลยฮะเดี๋ยวเลยฮะ
เกแรงนะเนี่ย มาเร็วมาหยิบเหล็กตรงนี้เร็ว
อุ้ย
โกงต่อไปเลย
อุ้ย อย่าอุ้ยอะไรอันนี้คืออะไร
นี่ เหล็กไงเหล็กหยิบเหล็กมาต่อไง
หยิบเหล็กมาต่อเหรอ
พ่อจ๋าดูนี่
อ๋อเนี่ยฮะ
เวอร์ตุย
ฮะ เนี่ยครับ ต่อแล้วครับ ต่อไงอะ
ต่อแล้วก็หยิบใหม่แล้วก็ต่อแล้วก็หยิบแล้วก็ต่อแล้วก็หยิบแล้วก็ต่อแล้วก็หยิบ
ไม่แล้ววาง กดวางไงครับ
เอ้าก็วางเส้นทางที่เราเดิน ชื่อนี่ไหม
ฮะ
พ่อชายดูดิ
อุ๊ยทำไมพันหมี่ลอยกลางอากาศได้ครับ
แต่แต่แต่
งงครับ
ดูนี่มันมียืนตรงนี้ได้ด้วย
ฮะ อ๋อ นี่ไงคำว่าวาง ปัดโธ่ พ่อชาญ มองไม่เห็นคำว่าวางโทษทีครับ
นี่
นี่ไง โอ๊ยหมูตุ๋น
มันมีไม่บอกพ่อชายแล้ว ไม้ผมมีหมดแล้วอ่ะเหล็ก
อา ฮะ
เหล็กหมดแล้วอ่ะพันมีขี้โกงไปทางนี้เลยกัน
อ้าว ฮะ อุ๊ย แล้วเราจะไปยังไงอะ อ๋อ ก็ขึ้น โอ้โฮ
พ่อชานมานี่เดียว
โอ้โฮ
ดูนี่สิมันมีขี้โกง
ขี้โกงไงครับ
เนี่ยดูดิพันมีรอย
อุ๊ย ทำไมลอยได้ครับ ทำไงครับ
พันมีต่อเป็นเส้นตรง
อ๋อ ต่อเป็นเส้นตรงไปนู่นเลยครับ
ต่อ ตรง ไปแล้วคนขี้โกงไปแล้วจ้า
เฮ้ย ไปได้ไงอะ โอ้โฮ
โอ้แต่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 
อุ๊ย อยากไปแบบนั้นจังอะ แต่ไปทางนี้ก็ได้ใช่ไหม?
พ่อชาน พันมีเห็นเหล็กมันแข็งแก่วมากเลยอะ
แขวแก่วมาก แกว่ง อา อืออือ
ไปแล้ว
ตุย
เร็วๆพันมีจะไปแล้วนะ
โอ๊ยอุตส่าห์ผ่านได้แล้วอะครับ อุ๊ย วันนี้ต้องบอกลาคุณผู้ชมแล้วอะครับ
พ่อชาญ ดูนี่สิ
ฮะ
พ่อชาญลืมบอกลาผู้ชม
ครับ
พ่อชาญบอกลาด้วยการมาอยู่ แบบมองพันมี
อ๋อ อาโอเคครับ
บนฟ้า นะ
บอกลาหน่อยครับบอกลาหน่อยครับ
อะไร บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ <chuckles> อุ๊ย
แต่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 
โอ้โฮ ไปได้ด้วย
ไปแล้ว
บ๊ายบาย